ปาดพี่น้องพ่อเห็ดปวกแดง มันบานล่ะมันติดฝนเมื่อคืนนี่ คิดว่ามันสิเบิดบ่ทันได้เบิด ไงมีแต่ดอกใหญ่ๆ คุณน่ะ
อุ้ยงามไหม
พี่น้อง พี่ ไง ว้ายเกือบมันเหยียบหัวเห็ดว้าย ดินมันลม เกือบเท่า อือหือ คันบ่บานก็บ่เห็นแม่นบ่นี่
เพราะว่าหมู่บ้านก็ย่างอยู่
ว่าแล้วมันต้องพอเห็ดปวกบานๆจังซี่ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก แสดงว่าคันเฮาพอดอกตุ้มๆนี่สิสิงามแฮงเนาะ
คันพ่อก็ต้องพ่อว่างเพราะว่ามันบ่พอพอ
ย่างมาเมื่อวานก็บ่เห็น มึงไง มีแต่ดอกใหญ่ๆ
นี่บอกเขาดีอะ
ถึงสิหมู่บ่ใหญ่แต่ก็ดอกใหญ่เด้อ แต่แกงเป็นหมออยู่เด้อ นะ อย่า ดึงบ่ขึ้น บักหอย อันนี้ดอกใหญ่หลาย อันนี้น่าจะเป็นดอกหานมันเนาะดอกใหญ่ไหม ยา ดึงบ่ขึ้น เขาบ่ได้ขุดให้ยา ดึงบ่ขึ้น ดอกง่ายนึง น่าจะเป็นดอกหาน ดูนะ โอ้โห ดอกแบบใจมาก
มีหมอมาเหรอ
หน่อมากเหรอ พออีกจังมูกับไข่ เบิดแล้ว หมูหนึ่ง หมูหนึ่งแต่ก็มีแต่ดอกงามๆดอกใหญ่ๆ คลิปนี้ก็เอาไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าที่พากันหาเห็ดต่อ